ข่าวดี คนยังไม่ได้เงิน 10,000 บาท มีข่าวดีมาบอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้ วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 นะครับก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับมาบอกนะครับวันนี้กระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า คาดว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคมจะสามารถบริหารจัดการข้อมูลของผู้ลงทะเบียนเนี่ยให้แล้วเสร็จได้ถึง 90% นะครับโดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างอยู่บ้างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่เข้ามานะครับ ให้ข้อมูล และกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงข้อมูลนะครับไปแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้มา ให้ข้อมูลนะครับในการขอทบทวนสิทธิ์ต่างๆหรืออาจจะไม่พบตัวนะครับเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามพื้นที่หรือไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนข้างต้นนั่นเองนะครับแล้วก็กรณี นี้จะส่งต่อข้อมูลให้จังหวัดที่ ผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยอาศัยอยู่นะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ขยายเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆเนี่ยให้ไปยันถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 15 นั่นเองนะครับและล่าสุดเลยมีคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งหมด 14 ล้าน4แสนคนนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็รอแต่เพียงว่าเงินจะเข้าวันไหนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มีข่าวมาฝากด้วยว่า คนนี้เงินเข้าแล้วคนนี้เงินยังไม่ได้เข้ารูปแบบนี้เงินเข้าแล้วแต่ต้องไปเช็คในบัญชีนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหลายๆคนก็ต่างสงสัยนะครับว่าคนที่ยังไม่ได้เงินนั้น เมื่อไหร่เงินจะเข้าสักทีนะครับซึ่งล่าสุดทางเพจ Facebook กรุงไทยแคร์ก็ได้ระบุนะครับ ว่า สวัสดีค่ะ ขออภัยด้วยนะคะไม่สามารถตอบวันที่ที่แน่ชัดได้ค่ะ ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลังค่ะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการการตรวจสอบที่จะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ แนะนำรอการตรวจสอบก่อนนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยนะครับโดยจะมีการเร่งนะครับในทุกสถานะนะครับซึ่งใครเนี่ยนะครับไม่ได้ 10,000 ในรอบนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะอาจจะได้ทบทีเดียว 15,000 บาท ก็ได้นะครับนี่นะครับตรงนี้ที่นายเอกนำมาฝากกันนะครับถึงอย่างไรก็ดีก็คงต้องลุ้นกันอีกครั้งภายในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ จะเปลี่ยนสถานะกันครบทุกคนหรือไม่ 16 ล้านคนนายเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอเอาใจช่วยกับทุกๆท่านนะครับในวันนี้บางคนก็ได้รับเงินกันไปบ้างแล้วนะครับซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มีโอกาสเลยนะครับ 80,000 คนเนี่ยนะครับ 80,000 คนที่ไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะอดรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนตรงนี้ไปก็ได้นะครับและล่าสุดเมื่อวานสรุปยอดในการ ยื่นร้องเรียนนะครับร้องทุกข์นะครับในเรื่องของเราไม่ทิ้งกันนะครับที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับท่านธนกรวังบุญคงชนะนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับพบว่ามีคนมารอบัตรคิวถึง 2,000 คนนะครับและเรียนชี้แจงอีกว่าในช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับท่านอุตตมะสาวนายนก็ประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในมาตรการแจกเงิน 5,000 บาทเพื่อติดตามความคืบหน้าโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยชี้แจงตัวเลขออกมานะครับในการตรวจสอบสิทธิ์ล่าสุดทั้งหมดเนี่ย14 ล้าน4แสนคนโดยในกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยทบทวนสิทธิ์ 6.5 ล้านคนและก็ผ่านการทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับ 4.5 ล้านเหลือเพียงแค่อีก 2 ล้านคนเนี่ยตรงเนี้ยกลุ่ม 2 ล้านคนเนี่ยอาจจะ เขาเรียกกันว่ากลุ่มที่ถูกลืมนะครับในโลกโซเชียลเรียกว่ากลุ่มที่ถูกลืมยังเหลืออีกตั้ง 2 ล้านคนแน่นะครับแล้วเวลามันเหลืออีกแค่เพียง วันนี้ไม่นับและก็เหลือเพียงแค่พรุ่งนี้อีกแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็ลองดูว่ากระทรวงการคลังจะทำตามอย่างที่พูดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานะต่อไปนี้นะครับวันนี้ท่านต้องรีบเช็คเลยนะครับว่าในแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ยนะครับเช็คเงินในบัญชีนั่นแหละนะครับว่าได้รับหรือยังนะครับมีกรณีนี้ออกมานะครับตามโลกโซเชียลนะครับบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ในการโอนครั้งแรกนะครับก็คือวันที่ 5 เดือน 5 นะครับทำรายการโอนเงินก็คือจะได้ 2 เดือนนะครับผ่านพร้อมเพย์นะครับผ่านพร้อมเพย์ แต่ผลการโอนเงินในรอบแรกเนี่ยในการโอนครั้งแรกเนี่ย ขึ้นว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะครับอาจจะเป็นด้วยว่าไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์หรือกรอกเลขอะไรต่างๆไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้นะครับวันนี้นะครับวันที่14ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็คงเข้าไปเช็คสถานะดูนะครับลองเช็คดูนะครับมันจะขึ้นว่าวันที่14เดือน5นะครับ 14/05/2563 เนี่ยเป็น 10,000 บาทเช่นกันก็คือการโอนครั้งที่2นะครับ ขึ้นว่ากำลังดำเนินการตรงนี้หลายคนได้รับเงินแล้วนะครับสถานะนี้ได้รับเงินแล้วนะครับแต่มันไม่ได้แจ้ง SMS มันไม่ได้แจ้งอะไรตรงนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าดำเนินการสำเร็จนะตรงนี้มันก็ไม่ได้บอกว่าดำเนินการสำเร็จมันบอกแค่เพียงว่ากำลังดำเนินการนะครับกำลังดำเนินการหลายคนหลายท่านได้รับแล้วสำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับในวันที่14นะครับลองเช็คที่แอปพลิเคชันลองเช็คที่มือถือเช็คที่ยอดเงินในบัญชีน่าจะมีเงินโอนเข้ามาแล้ว 10,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็นำมาแจ้งกันนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้หลายท่านหลายคนนะครับก็ รออย่างใจจดใจจ่อนายเอกก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้นะครับทุกท่านทุกคนเลยในข่าวดีก็ยังมีข่าวดีซ่อนอยู่นะครับตรงนี้บางครั้งรอนานอาจจะได้เงินทีเดียวเลย 15,000 ก็เป็นได้นะครับจากที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนสู้ต่อไปนะครับรอกันอีกนิดหน่อยนะครับได้เงินแน่นอนขอให้ทุกท่านได้เงินกันทุกท่านทุกคนทั้ง16ล้านคนเลยนะครับสาธุด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวจบคลิปนี้ข่าวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ